สวัสดีค่ะ มาพบกับมะนาวแซ่บเหมือนเดิมนะคะ กลับมาจากเที่ยวแล้วนะคะ คุณลูกค้าวันนี้เราก็มีเสื้อมาให้ท่านลูกค้าได้ชมเหมือนเดิมนะคะ รายการละ ห้าสิบ บาทไปจนถึง หนึ่งร้อย บาทนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวแรกกันเลยแล้วกันนะคะ คุณลูกค้า ตัวที่หนึ่งนะคะ ตัวนี้ตัวที่หนึ่งนะ ราคา หนึ่งร้อย บาทนะ ตัวนี้ราคา หนึ่งร้อย บาท รอบอก ห้าสิบ ห้าสิบสอง ความยาว สามสิบ เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์นะคะ เดี๋ยวดาวลองให้ดู ตัวนี้เขาจะเป็นแบบประมาณว่าเกาะไหล่นิดนึงนะคะ คุณลูกค้า เสื้อเขาจะเป็นประมาณนี้นะคะ เนี่ย รอบอก ห้าสิบ ห้าสิบสอง นะคะ เสื้อสวยมาก ตัวนี้สวยมากนะคะ มีระบายด้วยนะ รอบอกอยู่ที่ ห้าสิบ ห้าสิบสอง ความยาวอยู่ที่ ยี่สิบเก้า นะ เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์นะคะ ความยาว สามสิบ เป็นผ้าโพลีนะ ห้าสิบ ห้าสอง ยาว สามสิบ เป็นผ้าโพลีนะคะ รายการนี้ หนึ่งร้อย บาทนะ ใครที่ชอบตัวนี้นะคะ สามารถแจ้งมาได้เลยเป็นรายการที่หนึ่งนะ รายการที่หนึ่งนะคะ ตัวมันใหญ่เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วไม้แขวนมันอาจจะอาจจะไม่เห็นทรงนะคะ นาวก็เลยจะเอามาเทียบตัวให้ดูนะ ใส่น้องออกมาก็จะประมาณนี้นะคะ ตัวนี้สวยมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้า เนื้อผ้าสวยแล้วก็มีซับในด้วยนะ ซับในด้วยเนาะ ห้าสิบ ห้าสิบสอง นะคะ รอบอกยาว ยาวอยู่ที่ สามสิบ เป็นผ้าโพลีค่ะ ใครที่รับตัวนี้พิมพ์มาได้เลยเป็นรายการที่หนึ่งนะคะ รายการที่หนึ่งค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวต่อไปเป็นรายการที่สอง รายการที่สองนะคะ ตัวนี้เป็นเสื้อคอปกค่ะ คอปกแขนสั้นนะคะ รอบอกอยู่ที่ ห้าสิบ ห้าสิบสอง ค่ะ ความยาวอยู่ที่ สามสิบ เป็นผ้าคอตตอนนะคะ ตัวนี้รายการละ ห้าสิบ บาทค่ะ ใครรับตัวนี้พิมพ์มาได้เลย รายการที่สองนะคะ ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะ ตัวนี้คือไม่ต้องรีดนะ คุณลูกค้าซักแล้วก็ใส่ได้เลย ตัวต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สามค่ะ ตัวนี้ ห้าสิบ บาท รอบอก ห้าสิบ ห้าสิบสอง ค่ะ ความยาวเขาอยู่ที่ สามสิบสอง เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ ด้านหน้าเป็นแบบนี้ แล้วก็ตัวแขนน้องจะเป็นแบบนี้นะคะ ใส่เป็นตัวยาวๆอย่างนี้นะคะ คุณลูกค้า ใส่เป็น oversize ใส่เป็นเดรสก็ได้ หรือว่าจะใส่เป็นเสื้อตัวยาว ด้านหลังเป็นแบบนี้นะ เป็นกระดุมนะคะ เป็นกระดุม แต่ว่ามันเป็นกระดุมแบบว่าโชว์ เนี่ยสามารถขยายได้อีกนะเนี่ยนะคะ เป็นกระดุมโชว์ประมาณนี้นะ ใครที่ชอบตัวนี้นะคะ รอบอก ห้าสิบ ห้าสิบสอง ความยาว สามสิบสอง ผ้าโพลีค่ะ แจ้งมาได้เลยนะ รายการที่สามนะคะ ตัวนี้เป็นรายการที่สาม สีน้องจะออกเป็นสีเขียวๆนะคะ คุณลูกค้า ตัวต่อไปนะคะ ตัวต่อไปรายการที่สี่ค่ะ ตัวนี้เอาไป ห้าสิบ บาทนะ รายการที่สี่ค่ะ ตัวนี้นะคะ ไซส์ตามเสื้อเขาจะเป็นไซส์ S นะ ไซส์ S แต่ว่าเป็น S สาวอวบนะคะ คุณลูกค้า เพราะฉะนั้นแล้วตัวจะค่อนข้างใหญ่นะ เท่านาว หุ่นเท่านาวใส่ได้นะ หุ่นเท่านาวใส่ได้นะ แต่ว่าตรงนี้เราวัดให้นะ รอบอกจะประมาณ สี่สิบสี่ สี่สิบหก ค่ะ รอบอก สี่สี่ สี่หก นะคะ แต่ว่าแขนน้องจะค่อนข้างเล็กนิดนึง อ่ะ ดู ดูแขนนะ ก็คือแบบตัวใหญ่แขนน้อยอ่ะ ตัวใหญ่แขนเล็กใส่ได้นะ คุณลูกค้านะ ตรงนี้แขนเขาเป็นสม็อกตรงแขนตรงช่วงนี้นะคะ ตรงช่วงเลยไหลมา เดี๋ยวเราวัดแขนให้นิดหน่อย เดี๋ยวเราดูสาย สายวัดเราอยู่ในนอก อืม สักครู่นะคะ ไม่มีสายวัดบ่ เดี๋ยวใครที่ชอบตัวนี้ก็ค่อยสอบถามเข้ามาแล้วกันนะคะ ตัวนี้รอบอกจะอยู่ที่ สี่สี่สี่หก นะคะ ความยาวอยู่ที่ สามสิบ เป็นผ้าคอตตอนค่ะ ใครที่ชอบตัวนี้นะคะ พิมพ์มาได้เลยรายการที่สี่นะคะ ห้าสิบบาท ตัวต่อไปรายการละ ห้าสิบบาทเหมือนกันนะคะ รอบอก สี่สิบ สี่สิบสอง ค่ะ ความยาว สามสิบ นะคะ เขาไม่ได้ระบุให้นะว่าเป็นผ้าอะไรนะคะ เนี่ยด้านหน้าเป็นแบบนี้นะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ ส่วนของแขนจะปรับได้นะคะ คุณลูกค้าปรับได้เป็นผ้าลูกไม้นะ ตรงแขนจะเป็นผ้าลูกไม้แบบนี้นะ ปรับได้นะคะ มีสายให้ปรับด้านในพับแขนขึ้นมาปรับแผปรับแขนได้นะคะ ผ้าจะเป็นคล้ายๆผ้าลีนินนะคะ รอบอก สี่สิบ สี่สิบสอง ยาว สามสิบ ค่ะ ใครที่ชอบตัวนี้พิมพ์มาได้เลยรายการที่ห้านะคะ ตัวต่อไปค่ะ รายการที่หกค่ะ รายการที่หก รอบอก สี่สิบสี่ สี่สิบหก ความยาว ยี่สิบสี่ เป็นผ้าโพลีค่ะ รอบอก สี่สี่สี่หก นะคะ ยาว ยี่สิบสี่ เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะ ก็ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ ตรงนี้เขาจะเป็นลักษณะไปคล้ายๆผ้าร่องนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้ไม่ต้องรีดนะ ไม่ต้องรีดคุณลูกค้าซักแล้วสะบัดสะบัดสามารถใส่ได้เลยนะ คนที่ไม่ชอบรีดตัวนี้เหมาะเลยนะคะ คุณลูกค้า ตัวนี้สวยนะคะ ใครที่รับตัวนี้พิมพ์มาได้เลย รายการที่หกค่ะ รายการที่หกนะคะ ตัวต่อไปค่ะ รายการที่เจ็ด รายการที่เจ็ด ตรงนี้เราขออนุญาตปล่อยรายการที่เจ็ดนี้อยู่ที่ แปดสิบบาทนะคะ รอบอกจะอยู่ที่ ห้าสิบหก ห้าสิบแปด ความยาว สามสิบ นะคะ รอบอก ห้าหก ห้าแปด ยาว สามสิบ ตัวนี้สวยมากๆ คุณลูกค้า สวยมากๆนะคะ ด้านล่างเขาจะเป็นฉลุแบบนี้นะคะ มีฉลุด้านล่างอย่างนี้นะคะ ปักตรงเสื้อ แล้วก็ตรงนี้เป็นลายดอกไม้นะ เป็นลายคือเขาปักในเนื้อผ้านะคะ ข้างหน้านี้จะมีเป็นลูกไม้ค่ะ แขนก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ ปิดตรงช่วงไหล่นะคะ ใส่สบายนะคุณลูกค้า ผ้าเป็นผ้าที่แบบว่าใส่สบายมากนะ รอบอก ห้าสิบหก ห้าสิบแปด ความยาว สามสิบ นะคะ ตัวนี้ถ้าใครรับนะคะ ราคา แปดสิบบาทนะ พิมพ์มาได้เลยเป็นรายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ดค่ะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไป รายการที่แปด รายการที่แปด ตรงนี้รอบอก สี่สิบหก สี่สิบแปด ความยาวอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ รอบอก สี่หก สี่แปด ยาว ยี่สิบเจ็ด ค่ะ คุณลูกค้าด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ แล้วก็ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ คือน้องสวยมากนะคะ ตัวนี้แต่ขออนุญาตแจ้งตำหนินิดนึงนะคะ หัวไหล่ทั้งสองข้างค่ะ จะมีรอยรูมด ก็รูมดขนาดใหญ่ มันเป็นรอยของผ้าเนี่ย เนี่ยประมาณนี้นะคะ เราแจ้งไว้ในไลฟ์สดแล้วล่ะ จริงๆอ่ะ ตัวนี้ที่เรารีดนะ เนี่ยด้านนี้ มีทั้งซ้ายทั้งขวานะ มีรอยซ้ายขวาเลย แต่ว่ามันไม่ค่อยชัดนะ ถ้าถ้าใส่เข้าไปมันก็ไม่เห็นนะคะ คุณลูกค้า เนาะ เราจะเห็นนะ แต่คนที่ดูเราจะไม่เห็นอะเนี่ยมีตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะคะ ตรงนี้อีกจุดหนึ่ง แล้วก็มีรอยสะกิด มีรอยผ้าเขาเรียกว่าอะไรได้สะกิดนิดหน่อยด้านหน้า ช่วงประมาณบริเวณนี้นะคะนะแต่ว่าตัวนี้เราขออนุญาตปล่อยอยู่ที่ ห้าสิบ บาทนะคะ ขอคนที่รับได้ในตำหนิที่นาวแจ้งไปนะคะ คุณลูกค้า ตัวนี้มันสวยจริงๆนะอ่ายี่ห้อเขาเป็นโจนนิวยอร์ก Jones New York Sport อ่ารอบอก สี่หก สี่แปด ยาว ยี่สิบเจ็ด ค่ะ ใครที่รับตัวนี้พิมพ์มาได้เลย รายการที่ แปด รายการที่ แปด นะคะอ๋อตรงช่วงเอวตรงนี้เขาจะเป็นผ้าแบบว่า smock ตรงเอวนะ ลูกค้ายืดๆได้นะนะ ใครที่ชอบตัวนี้พิมพ์มาได้เลยรายการที่ แปด นะคะ เอาไป ห้าสิบ ค่ะ ตัวต่อไปค่ะ รายการที่ เก้า รายการที่ เก้า ตัวนี้สวยถูกใจไหมคะ ขออนุญาตปล่อย แปดสิบ บาทนะคุณลูกค้านะ ขออนุญาตปล่อย แปดสิบ บาท ผ้าเขาจะเป็นผ้าแบบว่าเด้งๆคล้ายๆสเปนเด็กนะ เพราะฉะนั้นมันจะมีความแบบผ้านุ่มลื่นน่ะ ตัวนี้นะคะ รอบอก สี่หก สี่แปด ความยาว ยี่สิบเก้า เป็นผ้าวิสโคสนะ ใครที่ชอบตัวนี้พิมพ์มาได้เลยรายการที่ เก้า นะคะ รายการที่ เก้า สวยมากสวยมากนะคะ ใส่เข้าไปแล้วผอมเพรียวนะเนี่ยดูดิ ตัวนี้สวยนะคะ ใครรับตัวนี้พิมพ์รายการที่ เก้า ได้เลย สี่หก สี่แปด ยาว ยี่สิบเก้า ผ้าวิสโคสนะคะ ตัวต่อไปรายการที่ สิบ ค่ะ รายการที่ สิบ ตรงนี้จะเป็นสีน้ำเงินนะคะ รอบอก สี่หก สี่แปด ยาว ยี่สิบเก้า เป็นผ้าเลยอนค่ะ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ คุณลูกค้า ก็ตรงแขนน้องจะเป็นประมาณนี้นะคะ ใครที่ชอบตัวนี้พิมพ์มาได้เลยรายการที่ สิบ นะคะ ไซส์ตามเสื้อเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล ค่ะ ตัวต่อไปค่ะ รายการที่ สิบเอ็ด รายการที่ สิบเอ็ด รอบอก สี่สิบหก สี่สิบแปด ความยาว สามสิบ เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ค่ะ ตรงนี้นะคะ สีสวยนะ แล้วก็ด้านหลังมีเชือกให้มัดตรงปรับเอวได้นะคะ คุณลูกค้านะ ใครที่ชอบตัวนี้นะคะ พิมพ์มาได้เลย รายการที่ สิบเอ็ด นะ แขนน้องก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ รายการที่ สิบเอ็ด เอาไป ห้าสิบ บาท รายการ สิบเอ็ด นะคะ ตัวต่อไปค่ะ รายการที่ สิบสอง นะคะ ตรงนี้รอบอก หกสิบสี่ หกสิบหก นะคะ ไซส์ตามเสื้อเนาะ ไซส์ตามเสื้อมันจะเป็นประมาณแบบเหมือน oversize นะ เป็นผ้า cotton ผสมโพลีเอสเตอร์ เดี๋ยวนะขอดูนิดนึง เขาบอกว่าเท่าไหร่เนี่ย สามสิบ อืม ไซส์ สามสิบ ประมาณ สี่ เอ็กซ์ แอล นะคุณลูกค้านะ ตัวนี้ประมาณ สี่ เอ็กซ์ แอล นะคะ สี่ ห้า เอ็กซ์ แอล อ่ะ ประมาณนี้ ห้า เอ็กซ์ แอล หก เอ็กซ์ แอล ห้า เอ็กซ์ แอล แล้วกัน ยี่ห้อเขาเป็น Jessica London นะคะ Jessica London เป็นผ้า cotton ผสมโพลีเอสเตอร์ แล้วก็มีสเปนเด็ก สามเปอร์เซ็นต์ นะคุณลูกค้า ตัวนี้รอบอก หกสิบสี่ หกสิบหก นะคะ ความยาว สามสิบเอ็ด เป็นผ้า cotton ผสมโพลีนะ ใครที่ชอบตัวนี้นะคะ ดูแขนน้องนิดนึงสวยนะ เขียวเขาเป็นเขียวอ่อนนะ แขนเป็นแบบแบบนี้นะคะ เอาไว้ใส่แบบว่าเป็นทางการหรือว่าใส่ใส่ในงานสุภาพได้เลยนะ ตัวนี้นะคะ รายการที่ สิบสอง เอาไป ห้าสิบ บาทค่ะ ตัวต่อไปค่ะ รายการที่ สิบสาม รายการที่ สิบสาม ตัวนี้รอบอก สี่สิบแปด ห้าสิบ ความยาว ยี่สิบเก้า เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์นะคะ สีเขาจะเป็นไล่ระดับแบบนี้เลยนะคุณลูกค้า อันนี้คือขาวลงมาชมพูนะ ชมพูเข้มนะ เนี่ยสวยนะคะ สวยเนาะ ตรงนี้จะมีตำหนินะคะ ตำหนิในที่นี้คือไม่ได้มีจากเนื้อผ้านะ แต่ว่ามีตำหนิคือมีเป็นรอยอะรอยที่เราซัก ซักแล้วไม่สะอาดนะคุณลูกค้า ซักไม่สะอาดนะ คุณลูกค้าอาจจะต้อง ต้องเอาไปซักเองเพิ่มเติมเนาะ แต่ว่าก็คือมองไม่เห็นนะ มองไม่เห็นตอนนี้นะ มองไม่เห็นเลย เนี่ยรอบอก สี่สิบแปด ห้าสิบ ความยาว ยี่สิบเก้า เป็นผ้าโพลีนะคะใครที่รับตัวนี้พิมพ์มาได้เลยรายการที่สิบสามนะเอาไปห้าสิบบาทนะ รายการที่สิบสามเอาไปห้าสิบบาท ตัวต่อไปค่ะรายการที่สิบสี่ สี่สิบสี่รายการที่สิบสี่นะคะสีชมพูสวยงามมาก ชมพูออกเข้มๆชมพูเข้มนะสีปรี๊ดเลยรอบอกห้าสิบ ห้าสิบสองค่ะความยาวยี่สิบเก้าเป็นผ้าคอตตอนนะคะใครที่รับตัวนี้พิมพ์มาได้เลยรายการที่สิบสี่นะคะรายการที่สิบสี่แขนน้องเป็นแบบนี้นะด้านหลังเป็นอย่างนี้นะคะตัวนี้ถ้าใครรับนะพิมพ์รายการที่สิบสี่มาเอาไปห้าสิบบาท ตัวต่อไปค่ะรายการที่สิบห้าค่ะตรงนี้รอบอกห้าสิบสอง ห้าสิบสี่ความยาวสามสิบเป็นผ้าไนล่อนผสมสเปนเด็กนะคะผ้าเขาจะเด้งๆอย่างนี้นะคะตัวคอของน้องจะเป็นลักษณะอย่างนี้ นี่ สวยนะสวยมากตัวนี้สวยมาก ผ้าเด้งนะคะใครที่ชอบตัวนี้พิมพ์มาได้เลยเป็นรายการที่สิบห้านะคะความยาวสามสิบนะรอบอกห้าสอง ห้าสี่นะคะ เป็นผ้าที่แบบว่าจะแนบเนื้อประมาณเสื้อที่นาวใส่นะผ้าจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะ ต่อไปค่ะต่อไปตัวนี้เป็นของคลิปก่อนหน้านี้คลิปก่อนก่อนหน้านี้ซึ่งนานมากแล้วมันไม่ออกสักทีนะคุณลูกค้าตัวนี้นะลายจุดนะคะรอบอกจะอยู่ที่ห้าสิบ ห้าสิบสองความยาวอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดนะเป็นผ้ายืดนะใครที่รับตัวนี้เอาไปเลยยี่สิบบาทนะคะตัวนี้พิมพ์จุดมาเอาไปยี่สิบบาทนะคะตัวสุดท้ายนี้ยี่สิบบาทอ่ะอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งตัวนี้ที่นาวใส่นะคะใครที่จะรับตัวนี้ F มาได้เลย F เสื้อแม่ค้านะคุณลูกค้านะรอบอกอยู่ที่ห้าสิบ ห้าสิบสองนะความยาวน่าจะประมาณเท่าไหร่สามสิบหรือเปล่าเดี๋ยวขอดูนิดนึง ความยาวสามสิบเอ็ดเป็นผ้าวิสโคสนะคะผ้าก็จะเด้งๆอย่างนี้นะเนี่ยใหญ่อย่างนี้เลยห้าสิบ ห้าสิบสองยาวสามสิบเอ็ดค่ะใครที่รับเสื้อตัวนี้นะแคปมาได้เลยนะคะเนี่ยดูนาว นาวใส่สะโพกนาวประมาณสี่สิบหกนะคุณลูกค้าตูดนี่สี่สิบหกนะแต่ว่าข้างบนเนี่ยของนาวประมาณสี่สิบนะสามสิบแปด สี่สิบนะคะแต่ไซส์ตามเสื้อตัวนี้นะจะอยู่ที่ห้าสิบ ห้าสิบสองค่ะคุณลูกค้าท่านไหนที่ชอบตัวที่นาวใส่สามารถแคปแล้วก็ทักแชทมาได้นะเนาะตัวนี้นะคะเป็นเสื้อที่เป็น F เสื้อแม่ค้านะคุณลูกค้า F เสื้อแม่ค้าได้เลยนะ นะคะ สำหรับวันนี้เราก็จะมีเสื้อให้ชมประมาณนี้นะคะคุณลูกค้าคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจสั่งสินค้านะคะสามารถคลิกเข้าไปใต้คลิปนี้นะคะเราจะปักลิงก์รายละเอียดการสั่งสินค้าให้เนาะโดยลูกค้านะคะสามารถติดต่อโดยคลิกลิงก์เข้าไปแล้วจะติดต่อผ่าน Facebook หรือว่าผ่าน ไลน์ของมะนาวแซ่บได้เลยนะคะคุณลูกค้าเนาะทั้งหมดรายการละยี่สิบ ห้าสิบ แปดสิบนะคะไปจนถึงหนึ่งร้อยบาทนะคุณลูกค้าชอบตัวไหนแจ้งมาได้เลยนะคะในกรณีที่คุณลูกค้าคลิกเก็บค่าส่งอ่าโอนเงินนะคะจะให้ส่งสินค้านะในกรณีที่โอนเงินค่าส่งนะขออนุญาตเก็บอยู่ที่สี่สิบบาทนะคะแต่กรณีที่เก็บปลายทางค่ะค่าส่งเราจะเริ่มต้นอยู่ที่ห้าสิบอ่าห้าสิบบาทนะคะคุณลูกค้าเพราะฉะนั้นแล้วลูกค้าอยากให้ส่งแบบไหนแจ้งมาได้เลยนะคะเนาะสำหรับวันนี้เราก็มีเพียงเท่านี้นะขอบพระคุณลูกค้าที่ติดตามนะคะลูกค้าลูกค้าทุกท่านที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้มะนาวแซ่บด้วยนะคะตอนนี้นาวอ่ะเหลือเวลาอยู่อีกประมาณ ชั่วโมงในการทำรายได้ใน YouTube นะ ยังไม่ถึงขั้นทำรายได้สิ มันจะมีแบบว่าติดต่อกับติดต่อกับลูกค้าได้เลยผ่านผ่าน YouTube อะในการไลฟ์สดอะ เหลืออีกประมาณห้าร้อยกว่าชั่วโมงนะคะ ประมาณ ห้าหกร้อย ชั่วโมงประมาณนี้นะ แล้วก็ในส่วนของการสร้างรายได้เนี่ยก็เหลือน่าจะเป็นเกือบพันอ่ะคุณลูกค้า อย่าลืมนะ อย่าลืมเปิดคลิปนะ แชร์ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยเป็นกำลังใจให้แม่ค้าในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ